ห้ามใช้ชีวิตแบบเล่นหวย เลิกฝันความสำเร็จแบบงมงาย ผมไม่ชอบเลย เวลาผมทำแต้มสำคัญแล้วทุกคนบอกเฟสเทพมาก โอ้โหทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนง่ายเหลือเกิน คนที่พูดคนที่เม้นคนที่พากย์เนี่ยช่างไม่รู้อะไรเลย
จัดไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไปแชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป everybody แชมป์จัดไป
โรงเรียนของประเทศที่พัฒนาเนี่ยจะมี สามช็อตเด็ด หนึ่ง คือสนามกีฬาระดับโลก สอง ห้องสมุดใหญ่ยักษ์ สาม วิทยากรระดับโลก นี่แหละครับช็อตเด็ดล่าสุดในโลกกีฬาก็คือทางด้านของโรเจอร์ เฟเดอเรอร์นักเทนนิสที่เก่งที่สุดตลอดกาลอันดับสามเนี่ยถูกเชิญไปพูดที่มหาลัยเขียวขาว อันดับต้นๆ top ห้าสิบ ของอเมริกาครับที่ไปที่มาก็คือลูกของผู้จัดการส่วนตัวของเฟเดอเรอร์เนี่ยจบที่นี่ มหาลัยก็อาจจะใช้ connection ตรงนี้เชิญคุณโรเจอร์ เฟเดอเรอร์มา ซึ่งจุดนี้น่าสนใจนะครับ ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะมาให้ความสนใจแค่ผู้นำนักธุรกิจหรือนักการเมืองที่มีอำนาจ เพราะเขารู้ฮะว่าคนเหล่านี้หลายคนอาจจะประสบความสำเร็จแต่เบื้องหลังอาจจะเต็มไปด้วย connection บวกกับ corruption ที่ไม่ใสสะอาด ประเทศที่เจริญแล้วก็จะให้เกียรติเชิญนักกีฬามาสร้าง inspiration อย่างมหาลัยระดับท็อปของอังกฤษเนี่ยก็เชิญกองกลางผิวเข้ม Clarence Seedorf ที่พูดถึงความสำคัญของถุงเท้าสีขาวได้อย่างน่าสนใจ พี่น้องคนไหนอยากเข้าไปชมก็เข้าไปดูได้ในโชว์ที่มีชื่อว่า One Day with Liverpool Number One Legend เดี๋ยวตอนจบจะขึ้นลิงก์ให้นะครับ สามช็อตเด็ดเนี่ยที่เฟเดอเรอร์คนที่แข่งเทนนิสอาชีพ ยี่สิบสี่ ปี ชนะเกือบ หนึ่งพันสี่ร้อย แมตช์ ได้แชมป์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้ง บวกกับ หนึ่ง เหรียญทองโอลิมปิกส์เนี่ย และที่สำคัญเป็นนักกีฬาที่มีลีลาสง่างาม และก็smart มากทั้งในและก็นอกคอร์ต ก็จัดไปมีอะไร แชมป์จัดไปและจะสรุปให้เข้าใจง่ายที่สุดใน สามสิบสาม โลกว่าสิ่งที่เฟเดอเรอร์พูดเนี่ยคุณสามารถนำมาใช้จัดไปได้ทันทีอย่างไร Let's go จัดเต็มจัดไป ปล่อยผ่าน โรเจอร์บอกว่าทุกแต้มทุกจังหวะเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกจงมีสมาธิ แต่เมื่อเกมจบห้ามมองไปข้างหลังจงมองไปข้างหน้า เดี๋ยวจะเปลี่ยนจากภาษากีฬามาเป็นภาษาชีวิตง่ายๆนะฮะเฟเดอเรอร์พยายามจะบอกว่าอย่าทำอะไรแบบลวกๆเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่จัดเต็มจัดไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเป็นนักเทนนิส คุณต้องตั้งใจมีสมาธิตั้งแต่ก่อนที่จะเล่นระหว่างเกมและช็อตตัดสินที่สำคัญที่จะวัดว่าคุณจะแพ้หรือชนะถ้าเป็นพิธีกรเนี่ยก็ต้องใส่ใจการซ้อมก่อนงานจะเริ่มมีสมาธิแก้ปัญหาระหว่างงานและจบอย่างอลังให้อยู่ในความทรงจำของคนทั้งงาน เรื่องนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรสามารถทำได้หมดฮะซึ่งแชมป์จัดไปก็ขอเสริมว่า มนุษย์เนี่ย โดยเฉพาะที่เก่งเนี่ยเป็นพวกชอบติ พอตัวเองเนี่ยมีมาตรฐานสูงใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจ เมื่อคุณไปถึงขั้นนั้นเนี่ย คุณต้องพัฒนาแล้วก็เตือนตัวเองว่าเราคุมคนอื่นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คนทั่วไปชอบติคนอื่นแต่คนไม่ธรรมดาจะติแต่ตัวเอง สอง ห้ามใช้ชีวิตแบบเล่นหวย เฟเดอเรอร์บอกว่าชีวิตกับเทนนิสเหมือนกันฮะความเก่งเนี่ยไม่ใช่พรสวรรค์อย่างเดียวสิ่งที่ทุกคนมีแล้วสามารถจะสร้างเป็นพรสวรรค์ที่จะ สร้างฝันให้เป็นจริงได้ทุกคนทำได้ง่ายๆฮะ วินัยฮะ วินัยจะสร้างสิ่งที่เหนือกว่าพรสวรรค์ ความขยันทำซ้ำใจเย็นมีความอดทนไม่กะสำเร็จเหมือนถูกหวยข้ามคืนสิ่งเหล่านี้มีพลังยิ่งกว่าพรสวรรค์ บางคนอาจจะโชคดีเกิดมาเก่งแต่ทุกคนสามารถพัฒนาเรื่องวินัยขยันทำซ้ำและรอคอยความสำเร็จได้ สรุปฮะ เราต้องบริหารชีวิตและอารมณ์อย่างมีวินัย เราต้องใช้เวลาเล่นกีฬาให้ค่าธรรมชาติมากกว่าจับมือถือเราต้องวางแผนในชีวิตและเดินหน้าอย่างมีความหวังเลิกฝันความสำเร็จแบบงมงายถ้าอยากรวยก็ต้องออมเรียนรู้วิธีบริหารเงิน เป็นที่พึ่งแห่งตนใช้ชีวิตอย่างพอเพียงมากกว่าสวดมนต์ทำบุญเพื่อกะถูกหวย และวินัยนี่แหละครับมือถือที่ติดกันนักวางมือถือแล้วไปทำสิ่งที่ดีกับตัวเองดีกับงานดีกับโลกได้หรือไม่ คำว่าพรสวรรค์ ไม่มีหรอกครับ คนไม่เก่งแต่ขยันจะชนะคนที่มีพรสวรรค์แต่ขี้เกียจเฟเดอเรอร์เนี่ยเขาขึ้นมากแล้วก็บอกว่า ผมไม่ชอบเลยเวลาผมทำแต้มสำคัญแล้วทุกคนบอกเฟดเทพมากโอ้โหทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนง่ายเหลือเกินเฟเดอเรอร์จะคิดในใจว่าคนที่พูดคนที่เม้นคนที่พากย์เนี่ยช่างไม่รู้อะไรเลย ผมซ้อมอย่างโคตรหนักมันเลยดูง่ายต่างหากไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ สาม บทเรียนก้างปลาติดคอ หลายคนชมเฟเดอเรอร์เป็นนักเทนนิสที่สัมภาษณ์เก่งฉลาด แต่วันแรกที่เขาเข้าวงการเขายอมรับนะฮะว่าเขาพูดได้แค่สี่คำครับ สี่คำซึ่งผมคิดว่าพี่น้องทุกคนสามารถพูดได้ Happy to be here ดีใจที่ได้มาแข่ง แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยการได้ทำซ้ำๆโดยมีเป้าหมายโดยใส่ใจรายละเอียดที่ต้องการพัฒนาทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่ smart และก็ฉลาดที่สุด ทุกอย่างเริ่มจากการให้สัมภาษณ์แค่สี่คำง่ายๆ Happy to be here พี่น้องตรงนี้คุณสามารถขึ้นไปอีกขั้นยิ่งกว่าโรเจอร์ได้นะฮะ คือเมื่อคุณทำอะไรซ้ำๆโดยมีเป้าหมายว่าคุณจะต้องพัฒนาและก็ดีขึ้นเนี่ยคุณจะเรียนรู้ได้ว่าชีวิตไม่ได้มีแค่สองทางเลือกในอดีตแชมป์จัดไปกลัวการทานปลามากเพราะว่าตั้งแต่เป็นเด็กเนี่ย ก้างตำคอตลอดตั้งแต่ปลาทูยันปลาดุกฟูยังโดนอ่ะดังนั้นผมมีสองทางเลือกครับหนึ่ง เลิกทานปลาไปเลยเพราะกลัวสอง เลือกที่จะทานปลาที่ก้างเยอะที่สุดอย่างปลาจระเม็ดหรือวังปู้เหลียวลืมไม่ลง ผมเลือกข้อสองฮะแล้วก็ชนะความกลัวของตัวเองสามารถทานปลาได้ทุกชนิดแต่เมื่อพอถึงจุดนั้นเนี่ย และมีโอกาสได้ไปดำน้ำและเห็นความงามของธรรมชาติและเห็นใจสิ่งมีชีวิต ก็จึงเลือกข้อสามครับ ทานปลาน้อยลงและสักวันหวังว่าจะเลิกเลย ไม่ได้เลิก เพราะกลัวก้างแต่เลิก เพราะสงสาร ถ้าเราสามารถมีทางเลือก ที่จะเซฟชีวิตที่จะไปทรมานสิ่งมีชีวิตน้อยลงได้ นั่นคือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าความอร่อยฮะดังนั้นทุกคนครับ คนทั่วไปมักจะบอกชีวิตมีสองทางเลือก ลองหา ทางที่สามดูครับ ซึ่งแน่นอนหลังจากที่แชมป์จัดไปได้เล่าเรื่องเหล่านี้ทุกคนก็คงจะมีคำถามว่าแล้วทำไมประเทศไทยถึงไม่มีนักกีฬาที่พูดจาฉลาดและก็สง่าแบบเฟเดอเรอร์แต่มีข่าวดีฮะเราสามารถช่วยนักกีฬาหรือว่าผู้นำทางความคิดในประเทศไทยให้เป็นแบบโรเจอร์หรือยิ่งกว่าโรเจอร์ก็ได้อะยังไงเดี๋ยวพุธนี้มีคำตอบที่ช่องแชมป์จัดไปเพราะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ฮะ ถ้าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์ลีกฟุตบอลที่ยากที่สุดในโลกพรีเมียร์ลีกได้ในปี สองพันสิบหก นักกีฬาหรือผู้นำทางความคิดของไทยก็สามารถเป็นนักพูดเป็น speaker เป็น inspirer ระดับโลกได้เช่นเดียวกัน แล้วสำหรับแฟนๆจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้เรามีแอปนะฮะเป็นแอปที่จะทำให้คุณ สามารถติดตามทุกช็อตเด็ดของทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยที่ได้ใจคนทั้งโลก แอล ซี เอฟ ซี App ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับที่ Instagram Leicester ที เอช ขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมกันจัดไป Like Share โชว์นี้รวมไปถึง Subscribe และก็ Hit กระดิ่งบน Crush